สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว YouTube ครับ Facebook เอฟ ซี ของร้านสอสาศักดิ์แทรกเตอร์ครับ อ่าวันนี้ สินค้ามานำเสนอครับผม เป็นแมคโคร เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม ครับ อ่าจดทะเบียนปีหกห้าครับผมชั่วโมงทำงานน้อยครับ คันนี้ราคาอยู่ที่หกแสนสองหมื่นบาทครับผม ต่อมา เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับผม เอส พี ปีหกห้าครับชั่วโมงทำงานน้อยมากครับผมสามร้อยชั่วโมง อันนี้อยู่ที่ราคาห้าแสนห้าหมื่นครับ มา เป็นห้าสิบ ดี ที ครับผมตัวนี้จดทะเบียนปีหกสามครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นบาทครับผม ชั่วโมงทำงานเจ็ดร้อยชั่วโมงครับ สวยๆครับ อ่า สินค้าขายดีครับผม เป็น ดี ที เจ็ดสิบ จี เคบินครับผมตู้แอร์แอร์เย็นฉ่ำครับ สวยๆครับผมชั่วโมงทำงานเก้าร้อยชั่วโมงครับ ท่านใดที่มองหาไปไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับผม สินค้าของเรามีแต่เกรด A ครับมือสองเกรด A คัดเกรดมาครับผมสภาพสวยทุกคันครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับผมศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดครับ สำหรับ คันนี้ครับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นบาทครับผมสวยๆครับไม่เกี่ยวเลยครับผมเช็คพร้อมใช้แล้วครับ แท็กใหม่ทั้งสองข้างครับ สวย ต่อมาครับเป็นอุปกรณ์ครับผานสีครับ ของสี่สิบแรงครับ มีสองตัวครับราคาตัวละสองหมื่นห้าบาท ห้าพันบาทเท่านั้นครับผม อ่า ของห้าสิบแรงครับสองสองสี่ เอฟ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ อืมต่อมาสองสองห้า อี ครับ Heavy พัดผ่านผ่านหกครับผมสวยๆครับ ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ อ่าโรตารี่ครับ สามหมื่นเจ็ดพันครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ไอ้สวยๆครับ ตัวนี้ สี่หมื่นบาทครับผม สวยๆภาพใช้งานน้อย ไอเต็มครับตัวนี้ติดจองแล้วครับ อ่าต่อมาเป็นคาดใส่ เอ็ม หกศูนย์ครับ สามพันห้าร้อยบาทครับผม สภาพใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผมเดี๋ยวติดต่อมานะครับผม ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าแปดหนึ่งสองห้าเจ็ด โรตารี่ หนึ่งแปดสาม เอฟ ครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสวยๆครับไปเต็ม สภาพใหม่ครับผม จะติดต่อมานะครับผม ร้านสอสหศักดิ์แทรกเตอร์ซื้อขายแลกเปลี่ยน รถไถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงครับศูนย์แปดเจ็ดสองห้าแปดหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์เก้าสามห้าแปดสามสองสองสี่ห้าครับผม อ่า หามีทุกอย่างครับผม ต่อไป เป็นโดรนครับผมที่ยี่สิบครับ อันนี้อยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ พร้อมบินครับแปดสามก้อนเครื่องชาร์จรีโมท มาเป็นแท็กยางครับของดีซีร้อยห้า โอ้ขอโทษครับผมร้อยแปดเอ็กครับ นี่หกเส้นครับของใหม่ ยังไม่ได้ใช้งานครับผมเส้นละสองหมื่นสองพันบาทเท่านั้นครับผมสนใจติดต่อมานะครับผม ร้านของเราตั้งอยู่ที่ บ้านแกครับตำบลหนองแวงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สนใจคันไหนก็ทักมานะครับผม อ่ารับสายยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสวัสดีครับ